ทั้งหมดมันร้อยร้อยสี่สิบไร่พื้นทั้งหมดเลยนะแต่เป็นเนี่ยเป็นบ่อปลาสักแปดสักแปด
อ๋อ
สักสักแปดไร่
ครับ
แล้ว
แล้วก็เป็นสวนเป็นอะไรสักสิบสิบไร่
พี่เสรีกล่าวว่าบ่อปลานี่เมื่อไหร่จะเอ่อเก็บปลาขึ้นนะคะพี่
ก็จะประมาณเดือนมีนากุมภามีนาจ้ะ
แล้วมันปลาอะไรที่ปลานิลเหรอคะ
ปล่อยปลานิลปลาตะเพียน
ปลาพันปล่อย หลายอย่างอะค่ะ
เออพวกพวกปลากินพืชเนี่ย
แล้วเนี่ยที่คุณที่เห็นเศษอาหารอ่ะที่พยายามหาเศษอาหารตามร้านอาหารนะ โอ้ตามตลาดพี่เออ
นั่นแหละไปเก็บมันนั่นท้ายรถน่ะเห็นมันกระป๋อง
พยายามเก็บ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 อย่างเงี้ย อุ้ยเขาให้อยู่แล้ว แต่เขาไม่ค่อยมี
เนี่ยคุณปิ๊กเนี่ยข้าวดูรวงไหม
ไหน
ดีนะ
หรือว่าใช้ได้นะพี่
รวงใหญ่ๆดีนะ
ย่าถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายแล้ว
เนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ยดูรวงไหมไม่ใช่เหมือนนะเนี่ยข้าวชุดนี้นะ
อ่า
ของของเราเนี่ยไปดูรวงคนอื่นเทียบแล้วไม่มีเลยเนี่ยอืมเดี๋ยวไปดูเงิน
เอ่อข้าวมันชูคอขึ้นใช่ไหมคอลงขึ้น
ใช่ใช่ คือของคนอื่นเนี่ยมันเป็นข้าวหอมข้าวหอมปทุม
อ่า
ปกติหอมปทุมเนี่ยมันจะออกใต้ใต้ใบมันจะไม่ออกชูอย่างนี้อันนี้มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยชูรวงขึ้นมาสูงกว่า
ออกอ่า มันสมบูรณ์นะพี่
อืมแล้วดูรวงแต่ละรวงเนี่ยตอนนี้ผมกลัวว่ามันจะมันจะรีบเปล่ากลัวเท่านั้นแหละ
อืม
เพราะมันงามจัดแล้วพองามไม่ใช่ไม่รวงมันใหญ่เงี้ยกลัวมันจะเป็นเม็ดลีบเยอะอะไรเงี้ย
ถ้านั่นพี่มันต้องมีตัวธาตุอาหารนะพี่ถ้าลองเขาเสริมอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็อัดให้แบบว่ามันเม็ดเม็ดมันแต่งนะพี่แต่อาโมเน่ไม่ต้องใส่ตอนเนี้ยค่ะ
แต่แต่แต่พูดถึงติ๊กเนี่ยจะไปให้ไปถ่ายรูปให้ใครดูใครต้องร้องเนี่ยดูรวงดูเลยสมบูรณ์มากนะข้าวเนี่ย
ครับ
ตอนแรกนะคุณติ๊กโคนมันเน่าเพราะว่ามันงามตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่บอกกันนะ
อืม อ่า
แล้วมันงามมันผุใบแล้วมันงามเสร็จแล้วก็ ปรากฏว่าเน่าแล้วโคนเน่าบางบางต้นก็ตาย
อ่า อ่า
แล้วพอเนี่ยประมาณสักเดือนกว่าที่ใส่ปุ๋ยใส่ฉีดไปเนี่ยนะฉีดเชื้อเชื้อราฉีดอะไรไปเนี่ยปรากฏว่ามันต้นใหม่มันขึ้นมา
อ่า อ่า
คือมันเหลือแค่ต้นอ่ะใบเบยไม่มีเลยนะมันมีใบชูใบใบเดียวอ่ะแล้วมันมันพอใส่ใหม่นั้นตอนนี้ต้นมันอวบขึ้นแล้วมันดูเนี่ย
อ่า ออกรวงเลยอ่า
ต้นใหญ่ขึ้นใช่ใช่ บางคนว่าเราใส่ปุ๋ยช้าใส่ที่เจ็ดที่เจ็ดสิบเอ็ดวันอ่ะปกติเขาใส่แค่หกแค่หกแค่หกสิบวัน
อืม หกสิบวัน อืม
กลายว่าเราใส่ตรงนี้คือมันไปเร่งมันมันมันไม่ได้ใส่มันไม่ได้เร่งใบแล้วคือที่มันออกมาก็คือมันจะเป็นพวกนี้หมดเลยรวงแล้วเออกลายว่าเออมันตอนนี้มันเร่งรวงเนี่ยเออ
พอดีเลย อ่า รวงละอ่า อืม
เนี่ย
แล้วนาทีนี้รอปุ๋ยตัวสุดท้ายตกพี่พอปุ๋ยสุดท้ายตก
จ้ะ